สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับช่อง อาร์ต มีดเหน็บไทย วันนี้ มานำเสนอมีดม้ง สล่าสมบ้านโป่งครับ สล่าสมบ้านโป่งจังหวัดเชียงราย นะครับเป็นมีดทรงม้งใบตีร้อนจากเหล็กแหนบ สันหนาห้ามิลไล่เรียวปลายนะครับ ปลายแหลมแทงได้ ด้ามไม้ประดู่ครับ ดูกันชัดๆสันมีรอยหยักด้วยครับ โลโก้บอปอบ้านโป่งครับสล่าสมบ้านโป่งจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวมาทดสอบคมกันครับ ไม้ไผ่แห้งๆหนาๆเลยครับ มีจะพังไม่พังก็ ดูกันจะๆในคลิปเลย มาดูกันว่าคมยังอยู่หรือเปล่า คมยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีสะดุด สล่าสมบ้านโป่งนะครับ อันนี้สล่าสมบ้านโป่งนะครับ จังหวัดเชียงราย ก็ ฝากสนับสนุนช่างแกด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้ง Facebook ลูกสาวแกไว้ด้านล่าง และเพจนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ นะครับ สวัสดีพี่น้องสายคมครับ